สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับกีตาร์ Veelah V1 DCE นะครับเดี๋ยว จะมาพูดถึงสเปคคร่าวๆก่อนก็ได้นะฮะ ข้างหน้านะครับเป็น Top Solid นะครับเป็น spruce นะครับส่วนด้านข้างและด้านหลังเป็นมาฮอกกานีนะฮะ แล้วรุ่นนี้พิเศษอย่างหนึ่งฮะมีที่ตั้งสายในตัวนะครับไม่ต้องซื้อที่ตั้งสายก็ตั้งได้เลยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาฟังเสียงแบบ picking ก่อนนะครับ ก็สัมผัสคอมันก็คอเล็กนะครับเล่นง่าย วันนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ